คุณสมเด็จจากพังงา
สวัสดีนะคะ คุณสมเด็จคะ
ครับสวัสดีครับ
คุณสมเด็จเป็นหนี้นอกระบบนะ
ใช่ครับใช่ครับ
จะให้เราช่วยเหลือยังไงเหรอคะ
ลุงจะถามว่ายังไงโทรมาให้ช่วยอะไร
อ๋อพอดีอะผมมัน ทำอะไรไม่ถูกแล้วอะฮะพอดีกู้เงินนอกระบบมาครับ
ค่ะกู้มาเยอะ
เป็นเงินเท่าไหร่
ทีนี้
ไหม
ครับเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยว ประมาณเจ็ดหมื่นบาทอะครับสัญญาทำกันสองใบฮะเขาก็เป็นตัวเดียวกันนะครับเพราะว่า
เจ็ด
ค่ะ
ในสัญญาเขาจะเขียนว่ากู้นอกระบบไว้เขาไม่ให้สัญญาผมนะครับ แต่เขามาเขียนร่างขึ้นมาใหม่อะฮะทำสัญญาฉบับเดียว ถึงเอาตัวเก่ามาก๊อปปี้อะครับเป็นลายเซ็นผมใช่ชัดเจนแต่ว่ามัน ในสัญญาตัวเก่า ผมไม่มีหนังสือสัญญาใบสัญญาที่กู้กับเขาอะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
แต่ผมมั่นใจ
เดี๋ยวนะคุณสมเด็จบอกว่ายืมเขามาเจ็ดหมื่นแต่ว่าไม่ได้มีสัญญากันต่อมาเขามาเขียนสัญญาขึ้นมาเองแล้วไปก๊อปปี้ลายเซ็นคุณไว้โดยที่คุณไม่ได้เซ็นอย่างนั้นเหรอ
ครับ ใช่ใช่เดี๋ยวลายเซ็นเป็นของผมเพราะมันเป็นฉบับเก่าขอไปก๊อปปี้มาครับ
ลายเซ็นแสดงว่าคุณเคยกู้เขาเคยมีสัญญากับเขาใช่ไหมแล้วหมดไปแล้ว
ไม่ไอไอผมส่งแต่แต่ดอกมาตลอดอะครับแต่ผมหยุดส่งไปสักพักใหญ่แล้วอะครับถึงมันเขาก็
ลายเซ็นเก่าที่คุณพูดเนี่ยมันมายังไงลายเซ็นนั้นน่ะ
ลายเซ็นนั้นเขาเอาลายเซ็นฉบับเก่าไปก๊อปปี้กับฉบับใหม่ที่เขาร่างขึ้นมาใหม่มาเขาไปรวมหัวกับทนายพิมพ์ไอเอาเอา
ก็แสดงว่าคุณเคยกู้กับเขา คุณ
เอาฉบับเก่ามาก๊อปปี้อะครับมา มาถ่ายลงนะฮะ
เข้าใจแล้วคุณลุงลุงสมเด็จนะลุงตอบให้ผมเข้าใจก่อนนะผมเข้าใจแล้วเรื่องก๊อปปี้นะแต่ผมถามว่าลุงเคยกู้กับเขาเคยมีสัญญากับเขาถูกไหมและหมดหนี้นั้นไปแล้วเขาก็เลยเอาลายเซ็นในสัญญาเก่าของลุงเนี่ยมาก๊อปปี้ทำใหม่เองโดยที่คุณไม่ได้เซ็นใช่หรือเปล่าครับ
ครับ ครับ ไม่ใช่ครับเพราะว่าผมส่งแต่ดอกมาเลยครับผมว่ามัน คือส่งแต่ดอกไม่ไม่เคยส่งต้นเลยผมส่งไม่ไหวครับเพราะว่ามันดอกมันมัน
งั้นถามใหม่ถามลุงสมเด็จใหม่ลุงสมเด็จตอบใหม่ตอบใหม่ว่าที่โทรมาเนี่ยมีปัญหาอะไรครับ
ว่าให้ให้ให้ท่านช่วยผมหน่อยว่าจะทำแก้ไขยังไงได้ครับ
แก้ไขเรื่องอะไรครับ
เพราะว่าเขาก๊อปปี้
คุณลุงกำลังจะบอกว่า
ไอ ตัวใหม่
อ่า
สัญ
เขาร่างร่างขึ้นมาใหม่หมดเลยครับ
อ่าเอาใหม่
สัญญาถูก
เออ
โอเคโอเค
ถูกปลอมแปลง
เอาลายลายเซ็นตัวเก่ามาก๊อปปี้อะครับ
เข้าใจปัญหาแล้วไอเนี้ยไอเนี้ยเข้าใจแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเอาลายเซ็นมาจากไหนลุงตอบให้ผมเข้าใจตรงนี้ไม่ได้ลายเซ็นที่เขามาก๊อปปี้เนี่ยเขาเอามาจากไหน
อืม
เอาเอาในสัญญาตัวเก่าครับสัญญาฉบับเก่าเพราะว่าผมไม่ได้สัญญามาสักใบเดียวเลยทั้งสองใบที่ทำเอาไว้อะ
ฉบับแรกหรือเปล่า
สัญญาเก่าสัญญาเก่าที่คุณลุง
ครับ
ทำเจ็ดหมื่นไว้
เคยกู้เขามาใช่หรือไม่
ใช่สัญญาเออใช่สัญญาตัวเก่าว่ากู้มาจริง
เออนี่ที่ต้องการคำยืนยันก็แค่นี้ที่พูดแล้วมันก็ไม่ยืนยัน คือคุณเคยกู้กับเขาคุณคุณสมเด็จคุณสมเด็จฟังนะไม่สวนแล้วนะฟังแล้วนะถ้าผมพูดผิดแล้วสวนนะ
อ่าครับโทษทีครับ
คุณเนี่ยกู้กู้กับเขาเนี่ยมากกว่าหนึ่งครั้ง
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ไปเซ็นสัญญาเงินกู้กับเขาไว้โดยที่เขาไม่ให้สัญญากับคุณกลับมาเลย
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ซึ่งการทำสัญญากู้กันแบบนี้โดยไม่มีสำเนาคู่ฉบับให้ผู้กู้ยึดถือไว้ด้วยเนี่ยไม่ควรทำกับเจ้าหนี้แบบนี้ไม่ควรทำเกิดเขาไปแต่งเติมเพิ่มแต่งขึ้นมายังไงแล้วเราจะรู้ไหม
อืม
เดี๋ยวเกิดว่ากู้เจ็ดแสนนะนะแล้วมีช่องให้เขียนเลขศูนย์ได้เพิ่มนะ
อืมอืม
มันกลายเป็นเจ็ดล้านน่ะ
เจ็ดล้าน
เจ็ดหมื่นเป็นเจ็ดแสนเจ็ดแสนเป็นเจ็ดล้านไม่ควรทำไม่ควรทำสัญญาแบบนี้ อันนี้เป็นข้อต้องห้ามไม่ควรทำและอย่าทำอย่าไปเอาเงินเจ้านี้ไปหาเจ้าอื่นมันจะร้อนขนาดไหนไปกู้เงินเขาและสัญญาไม่ได้กลับมา
ใช่
แน่ใจได้ไงว่าจะไม่มีเขาไปเติมเงินเล่นแร่แปรธาตุเขียนขึ้นมาเพิ่มเติมบางคนหนักขนาดนั้นขนาดไปเอาเงินแล้วคุณเขียนเถอะไม่เป็นไรผมเชื่อใจคุณ
อือหือ
กระดาษเปล่าเซ็นไว้อย่างเดียวก็แล้วแต่ไปเติม
อยากได้เงินเขามาก
ตั้งตัวหนังสือตัวอักษรอย่างนี้ไม่ได้ ส่วนเรื่องของคุณสมเด็จ ถ้าคุณกู้เขาแล้วไม่มีสัญญากันไว้คุณไม่ได้เซ็นเนี่ยนะคุณไม่ได้เซ็นเนี่ยไอ้เจ็ดหมื่นเนี่ยคุณไม่ได้คุณกู้แต่ว่าไม่ได้เซ็นไม่มีได้เขียนสัญญาไว้โดยคุณไม่ได้เซ็นแต่ก็มาเขาเขียนเองร่างเองแล้วก๊อปปี้ลายเซ็นเก่ามันก็เอาไปฟ้องไม่ได้คุณสมเกตสมเด็จไม่ต้องกังวลถ้าเขาฟ้องก็คือว่าเป็นการทำสัญญาขึ้นมาฝ่ายเดียวมันการฟ้องเท็จเนี่ย มันพิสูจน์ได้เนี่ยก๊อปปี้ตัวก๊อปปี้กับลายเซ็นมันต้องเป็นลายหมึกหมึกเซ็นไม่ใช่ตัวก๊อปปี้ถูกไหม
อืม
อันนี้อย่าอย่ากังวลแต่เป็นหนี้ต้องจ่ายแต่เป็นหนี้ต้องจ่ายครับลุง
ถูกต้องครับถูกต้องยืนยันนะแต่ว่ามัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอโต้แย้งก่อนครับ อ่าเพราะว่าลายเซ็นนั้นเป็นลายเซ็นของผมครับเพราะขอเอาฉบับตัวเก่าวนมาก๊อปปี้ครับ
เอาว่ามันใช้ไม่ได้ครับเป็นเป็นสัญญาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายให้รู้ว่ามันไม่ชอบเพราะลุงไม่ได้เซ็นเขาเขียนขึ้นมาเองเขาทำเองปลอมแปลงเนี่ยปลอมแปลงก็ได้ด้วยปลอมแปลงเอกสาร
ท่าน
แต่ลุงแยกกันสองเรื่องนะเป็นหนี้ต้องจ่ายเขาส่วนสัญญาฉบับนี้ถ้าลุงไม่จ่ายเขาเนี่ยนะถ้าลุงไม่จ่ายเขาเขาเอาสัญญานี้ไปฟ้องแล้วลุงสู้เลยขึ้นศาลแล้วสู้เลย
ว่าลายเซ็นปลอม
ว่าเป็นว่าเป็นเอกสารปลอม
ถูกปลอมแปลงลายเซ็น
ศาลเห็นปั๊บปลอมมันก็ยกฟ้องอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยสักบาทหนึ่งอ่ะ เอาละลุงสมเด็จเข้าใจละถ้าเป็นเอกสารที่เขาทำปลอมขึ้นมาอันนี้ถือว่าปลอมแปลงนะและปลอมแปลงลายเซ็นด้วยนะแล้วลุงสามารถฟ้องได้ด้วยนะปลอมแปลงลายเซ็นและใช้เอกสารปลอมถ้าเกิดเขาไปฟ้องไปร้องลุงเนี่ยลุงสู้ได้เลย แต่ว่าเป็นหนี้ต้องจ่ายคนละเรื่องกันนะเป็นหนี้เขาอะแต่ถ้าจะเบี้ยวเขาไม่มีหลักฐานเขาฟ้องไม่ได้เด้
ค่ะ
เอาละลุงเข้าใจที่เหลือลุงไปพิจารณานะว่ายังไงเขาเอาเอกสารที่เขาทำขึ้นมาเองไปก๊อปปี้ลายเซ็นของลุงของเก่ามา เขาเอาไปฟ้องไม่ได้ถ้าฟ้องสู้เลยครับในชั้นศาลให้ศาลยกฟ้องครับลุงสวัสดีครับ